สวยได้ หล่อได้ ไร้โควิด สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้รับฟังมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ประกอบกิจการและพนักงานกันไปแล้ว จะขาดอีกส่วนหนึ่งไปไม่ได้ คือมาตรการสำหรับผู้ใช้บริการหรือลูกค้านั่นเองค่ะ โดยมาตรการสำหรับลูกค้าก็เป็นส่วนหนึ่งตามมาตรการ COVID Free Setting ที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดขึ้น เพื่อให้ลูกค้าสามารถมาใช้บริการได้อย่างปลอดภัยและสบายใจที่จะมาใช้บริการร้านเสริมสวยและร้านตัดผมกันค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบอกว่าการที่เราจะป้องกันตนเองจากความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เราก็ควรทราบว่าปัจจัยใดบ้างที่อาจมีความเสี่ยงต่อการที่เราจะติดเชื้อจากการไปใช้บริการเสริมสวยตัดแต่งผมที่ร้าน และเราควรจะหลีกเลี่ยงหรือใช้ระยะเวลาให้น้อยที่สุดโดยจากการวิเคราะห์กิจกรรมและลักษณะการให้บริการของร้านเสริมสวยตัดแต่งผม ส่วนใหญ่เราพบว่ามีปัจจัยที่เสี่ยงต่อการแพร่กระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า ดังนี้ค่ะ การสัมผัสพื้นผิวโต๊ะ เก้าอี้ หรืออุปกรณ์เครื่องใช้ภายในร้านและห้องน้ำห้องส้วม การอยู่ในพื้นที่ให้บริการที่แออัด และไม่มีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลภายในร้าน การใช้บริการร้านที่เป็นระบบปรับอากาศที่ไม่มีการระบายอากาศที่ดีพอ พนักงานไม่ได้รับการประเมินความเสี่ยงและตรวจคัดกรองเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างสม่ำเสมอ การไม่มีสุขอนามัยที่ดีและไม่ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันตนเองอย่างเคร่งครัดของทั้งพนักงานและลูกค้าเป็นต้นค่ะ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้คือข้อเฝ้าระวังที่ลูกค้าจะต้องสังเกตและตรวจสอบมาตรการของทางร้านก่อนไปใช้บริการค่ะ หลายท่านคงสงสัยใช่ไหมล่ะคะว่าแล้วเราจะทราบได้อย่างไรว่าร้านที่เราจะเลือกใช้บริการนั้นมีการปฏิบัติตามมาตรการที่สามารถลดโอกาสเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือไม่ ต้องขอตอบว่าไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่เราสังเกตการแสดงใบรับรอง Thai Stop COVID ทู Plus ในบริเวณร้าน ซึ่งหมายความว่าร้านที่ท่านจะไปใช้บริการมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถปฏิบัติตามมาตรการ COVID Free Setting ซึ่งเป็นมาตรการที่ควบคุมให้ทั้งผู้ประกอบกิจการ พนักงาน และลูกค้า ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด ซึ่งสามารถป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ค่ะ เมื่อทุกคนมีความรู้ความเข้าใจในการสังเกตและตรวจสอบเพื่อประกอบการตัดสินใจเลือกใช้บริการร้านเสริมสวยตัดแต่งผมด้วยตนเองแล้ว สิ่งสำคัญอันดับแรกก่อนที่จะไปใช้บริการที่ร้านก็คือ ร่างกายของเราควรมีภูมิคุ้มกันโรคที่ดีก่อนค่ะ เพราะหากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดทำให้ท่านติดเชื้อโควิด สิบเก้า ภูมิคุ้มกันที่ดีก็จะสามารถลดอาการรุนแรงที่อาจเกิดจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้นะคะ ดังนั้นก่อนที่จะไปใช้บริการตามสถานประกอบการห้างร้านต่างๆ ทุกๆท่านควรได้รับการฉีดวัคซีนครบตามเกณฑ์ที่กรมควบคุมโรคกำหนด หรือตามชนิดของวัคซีน และแสดงผลการรับวัคซีนให้ทางร้านได้รับทราบนะคะ ยกเว้นในกรณีที่มีประวัติการติดเชื้อมาก่อนแล้วอยู่ในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือน ก็จะยังมีภูมิคุ้มกันอยู่ภายในร่างกาย ก็สามารถแสดงประวัติการติดเชื้อแทนได้ เมื่อเรามีภูมิคุ้มกันโรคแล้ว สิ่งที่ควรทำในลำดับต่อไปคือ การคัดกรองและประเมินความเสี่ยงตนเองค่ะ โดยทุกคนควรประเมินตนเองก่อนออกจากที่พักอาศัยเป็นประจำทุกวัน เพื่อคัดกรองความเสี่ยงจากการเดินทางไปในสถานที่เสี่ยง หรือการมีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดเชื้อ โดยอาจใช้แอปพลิเคชันไทยเซฟไทย หรือช่องทางอื่นๆค่ะ และที่สำคัญ หากพบว่าตนเองมีความเสี่ยงสูง ให้งดไปใช้บริการและทำการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่เชื้อไปสู่บุคคลอื่นนะคะ คงปฏิเสธไม่ได้ว่ามาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ที่มีประสิทธิภาพและทำได้ง่ายที่สุด ก็คือมาตรการป้องกันตนเองค่ะ เพราะนอกจากเราจะเลือกใช้บริการร้านที่ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ที่ดีแล้ว เราก็ยังคงต้องป้องกันตนเองให้มากที่สุดเพื่อลดโอกาสในการติดเชื้อที่อาจแพร่มายังสมาชิกในครอบครัวของเราได้ ดังนั้นเราจึงควรระมัดระวังตนเองอยู่เสมอ โดยมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำได้แก่ มาตรการป้องกันตนเองแบบครอบจักรวาล Universal Prevention และมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที เอ ค่ะ และเพื่อความปลอดภัยของทุกคน กรมอนามัยจึงขอสรุปข้อแนะนำที่สำคัญสำหรับลูกค้าทุกท่านที่จะไปใช้บริการร้านเสริมสวย ตัดผมหรือแต่งผมดังนี้ค่ะ เลือกใช้บริการร้านที่ผ่านการประเมินตามมาตรการ COVID Free Setting ของกระทรวงสาธารณสุข เลือกใช้บริการร้านที่มีการเว้นระยะห่างและไม่แออัด เลือกใช้บริการร้านที่มีการทำความสะอาดทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เลือกใช้บริการร้านที่มีการระบายอากาศที่ดี กรณีเป็นร้านที่ใช้เครื่องปรับอากาศ มีการติดตั้งพัดลมดูดอากาศ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่เข้าไปใช้บริการ ล้างมือด้วยน้ำและสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ภายหลังการสัมผัสสิ่งของทุกชนิดภายในร้าน หรือหลังเข้าห้องน้ำทุกครั้ง รักษาระยะห่างระหว่างบุคคลอยู่เสมอ ใช้บริการนัดหมายล่วงหน้าและชำระเงินแบบออนไลน์ เพื่อลดโอกาสในการสัมผัสเชื้อโรคค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงความรู้เชิงวิชาการที่กรมอนามัยต้องการสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทุกท่านได้รับทราบและมีความเข้าใจ สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ อย่างไรก็ตาม แนวทางดังกล่าวจำเป็นต้องนำไปสู่การปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันตนเองและลดความเสี่ยงต่อการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในสถานประกอบการ ซึ่งอาจนำมาสู่คนในครอบครัวได้ค่ะ และสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพดีนะคะ